พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วันปิยมหาราชพุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 17:21 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ไปยังพระบรมราชานุสรณ์พระลานพระราชวังดุสิต ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์เสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งทรงได้รับการถวายพระสมัญญานามว่าพระปิยมหาราชอันมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยรัฐบาลจึงประกาศให้วันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันปิยมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงทุ่มเทพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการส่งผลให้ประเทศชาติมีความเจริญรุดหน้าในทุกด้านทัดเทียมนานาอารยประเทศ เวลา 17:50 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันปิยมหาราชพุทธศักราช 2568 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีสมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวีและพระวิมาดาเธอกรมพระสุธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรดาซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลาแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เมื่อพระสงฆ์57 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมทรงศีล จากนั้นพระพรหมวชิรากรเจ้าอาวาสวัดราชผาติการามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องปิยมหาราชานุสติกถาจบทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมบูชากันเทศแล้วทรงทอดผ้าไตร18 ไตร จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วทรงทอดผ้าไตรเที่ยวละ20 รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบ2 เที่ยวก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2396 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชกับสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ทรงได้รับการกราบบังคมทูลเชิญขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์สืบต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถเมื่อปี 2411 ทรงพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศในหลายด้านเช่นการเลิกทาสทรงดำเนินการด้วยความรอบคอบรวมเวลากว่า 30 ปีจึงสำเร็จโดยไม่มีความขัดแย้งรุนแรงดังที่เกิดขึ้นในบางประเทศ ด้านการปกครองทรงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคให้เหมาะสมกับยุคสมัยหลายประการให้สอดคล้องกับความเป็นไปของโลกเพื่อให้ประเทศชาติรอดพ้นจากการตกเป็นประเทศอาณานิคมของชาติตะวันตก และด้านการศึกษาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนขึ้นหลายแห่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2453 ทรงครองสิริราชสมบัติ 42 ปี องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราชพุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ป้อมพระจุลจอมเกล้า อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ เนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2568 ในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สำหรับป้อมพระจุลจอมเกล้าสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อป้องกันการรุกรานจากเรือรบของต่างชาติ โดยใช้งบประมาณในการสร้างจากรายได้ของแผ่นดินและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในเวลาต่อมา ป้อมพระจุลจอมเกล้าได้มีบทบาทสำคัญในการปกป้องและรักษาอธิปไตยของประเทศ จากเหตุการณ์รัตนโกสินทร์ศก 112 ตรงกับปีพุทธศักราช 2436 ปัจจุบัน ป้อมพระจุลจอมเกล้าขึ้นตรงกับฐานทัพเรือกรุงเทพ และกองทัพเรือได้จัดเป็นพิพิธภัณฑ์เปิดให้ประชาชนเข้าชมด้วย คณะองคมนตรีไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราชพุทธศักราช 2568 ที่พระบรมราชานุสรณ์ พระลานพระราชวังดุสิต คณะองคมนตรีประกอบด้วย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช ทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สุดมิได้ที่ทรงมีคุณูปการในการพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน ทั้งการบริหารราชการแผ่นดิน การปฏิรูประบบราชการให้เป็นแบบสมัยใหม่ ทรงตั้งกระทรวงทบวงกรม เพื่อให้การบริหารเป็นระบบระเบียบ ทรงปฏิรูประบบศาลยุติธรรมและการศึกษา การสาธารณสุขและสาธารณูปโภค ให้เจริญทัดเทียมอารยประเทศ โดยเฉพาะพระราชกรณียกิจสำคัญในการเลิกทาสอันเป็นคุณูปการยิ่งใหญ่ที่ทำให้ประชาชนไทยมีเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง จึงทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช พระมหากษัตริย์ ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย ประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณ ปราสาทพระเทพบิดรวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเนื่องในวันปิยมหาราชพุทธศักราช 2568 เนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณ ปราสาทพระเทพบิดรวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา โดยในช่วงเช้ามีประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยมาตลอดทุกรัชกาล โดยประชาชนต่างตั้งจิตอธิษฐานขอสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชทรงปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองให้มีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป